ไม่มีอาการอะไรมาก่อนหน้านี้เลย มีแค่ครั้งเนี้ยที่ปวดท้องแล้วก็อยู่ๆก็มาตรวจเจอเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรากังวลมาก เรากลัวว่าเราจะเป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ย พอยิ่งหาก็ยิ่งรู้สึกว่าเออฉันเป็นมะเร็งแล้วแหละ อุ๊ยอาการมันเหมือนเลยอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกปวดท้องเหมือนจุกๆแน่นๆท้องอะค่ะ ก็เริ่มเอ๊ะแล้วว่าเอ๊ะน่าจะไม่ใช่ปวดท้องธรรมดาแล้วแหละ ก็ผลออกมาว่าเป็นก้อนที่รังไข่ค่ะ น่าจะประมาณ 7-8 เซน สวัสดีค่ะ ชื่อกุสุมาอาบันนะคะ ชื่อเล่นชื่อมานะคะ อายุ 32 ปีค่ะ ก็เริ่มแรกเลยอะค่ะ เริ่มจากรู้สึกปวดท้องเหมือนจุกๆ แน่นๆท้องอะค่ะ คิดว่าเรากินอาหารมากไปหรือว่ากินอิ่มเกินไปแน่นท้อง ตอนนั้นกินยาธรรมดาเลยค่ะ เอายาที่มีน่ะกินยาลดกรดยาขับลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กินไปได้สักประมาณ 1 วัน อาการเริ่มไม่ดีขึ้น ก็เริ่มเอ๊ะแล้วว่าเอ๊ะน่าจะไม่ใช่ปวดท้องธรรมดาแล้วแหละ ก็เลยถึงได้มาพบคุณหมอค่ะ คุณหมอก็ตรวจร่างกายนะคะ แล้วก็กดที่ท้องดู คุณหมอแจ้งว่าอุ้ยท้องดูแบบว่าแข็งเกร็งมากและมันน่าจะไม่ใช่แบบปวดท้องธรรมดาแล้วแหละ ก็เลยแนะนำให้ไปอัลตราซาวด์ดูค่ะ ช่องท้องทั้งหมด แล้วก็รอดูผลเนาะ ก็ผลออกมาว่าเป็นก้อนที่รังไข่ค่ะ น่าจะประมาณ 7-8 เซน ก็เลยส่งไปพบกับคุณหมอนิรัญชนา ตอนนั้นกังวลมาก กังวลมากเลย เพราะว่าเราไม่เคยตรวจมาก่อน ไม่เคยแบบไม่มีอาการอะไรมาก่อนหน้านี้เลย มีแค่ครั้งเนี้ยที่ปวดท้องแล้วก็อยู่ๆก็มาตรวจเจอเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ก้อนค่อนข้างใหญ่ กลัวว่าจะไม่ใช่ก้อนธรรมดาด้วย ก็เลยค่อนข้างจะกังวลมาก คุณหมอแจ้งว่ามันเป็นซีสต์อะค่ะ เป็นช็อกโกแลตซีสต์ก็ให้ทางเลือกเราในการที่ว่าจะนัดติดตามอาการก็ได้ หรือว่าอยากจะผ่าตัดก็ได้ คุณหมอก็แนะนำผ่าตัดให้ได้เป็นแบบส่องกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ความที่เราคือกังวลมากก็เลยเลือกจะผ่าตัดเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอเขาก็ให้คำแนะนำอย่างดี แล้วก็นัดวันผ่าตัดให้เลย ตอนนั้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตค่ะ บอกตรงๆว่าเรากังวลมาก เรากลัวว่าเราจะเป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ย พอยิ่งหาก็ยิ่งรู้สึกว่าเออฉันเป็นมะเร็งแล้วแหละ อุ๊ยอาการมันเหมือนเลยอะไรเงี้ย ก็เลยเข้าไปปรึกษากับคุณหมอเลย ตอนแรกเราเลือกวิธีที่นัดติดตามอาการก่อน 3 เดือน แต่พอเราแบบหายกับคุณหมอไปประมาณสัก 2 อาทิตย์พอไปศึกษาด้วยตัวเองก็รู้สึกว่ากังวล ก็เลยกลับมาพบคุณหมอใหม่ว่าขอเลือกเป็นผ่าตัดเลยดีกว่า ใช่ เป็นแบบส่องกล้องค่ะ ก็คุณหมอก็ให้ดูแลสุขภาพไม่มีอะไรค่ะ แล้วก็งดพวกยาอาหารเสริมต่างๆ พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอไม่ต้องกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอให้คำแนะนำดีมากค่ะ ก็มาเป็นคุณหมอนิรัญชนาเลยเนาะท่านแรกที่ดูเรา หลังจากผ่าตัดหายเร็วมาก ก็นอนโรงพยาบาล1วันนะคะ กลับบ้านได้แล้ว